ปัญญาทางธรรมไม่ต้องไปอ่านหนังสือ ใช้ปฏิบัติมันขึ้นมา หนังสือหนังหามีหลังจากสังคายนาพระไตรปิฎก มีตำรับตำราอยู่ในตู้ ตลอดรายการ แต่วิชาทางธรรมต้องเสริมต้องสร้างต้องทำด้วยตนเอง ต้องฝึกต้องหัดดัดปลือนิสัยปัจจัยเกิดภาวะของผู้มีปัญญา มันจะต้องสร้าง แต่วิชาทางโลกไม่ต้องสร้าง ไปซื้อ ตำรับตำรามาดูสมกับโบราณที่พูดสืบเนื่องกันมาว่าปัญญาติดมากับตัว ความรู้อยู่ในตำราใครอยากได้วิชาศึกษาเอง นี่อย่างนี้มันก็เกิดปัญญาได้ ปัญญานี้แก้ไขปัญหาในครอบครัวยาก มันไม่มีโอกาสจะแก้ไขได้เพราะเส้นผมบางภูเขาเหมือนผงเข้าตาตัวเอง แล้วจะไปเขี่ยได้อย่างไร ต้องสร้างต้องเสริมและต้องทำให้เกิดขึ้นมาโดยปัจจตังให้มันใสสะอาดผุดมาเรียกว่าองค์ภาวนา ภาวนาแล้ว มันก็เกิดตัวปัญญา